สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเต้พาเพลินอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้เกษตรพาเพลินนะครับ ผมจะพามาทำอะไรนะครับ ผมมาดูกันเลย นี่นะครับ ผมเป็นถังน้ำแข็งเก่านะครับ เป็นถังน้ำแข็งเก่านะครับ ผม เราก็จะเอามา ประยุกต์เลี้ยงกบนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาปล่อยกบนะครับ นี่ไปได้กบมาแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราจะปล่อยแล้วมันจะอยู่ไงนะครับ ผม ก็ดัดแปลงนะครับ ผม เป็น ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอา ท่อมาอุดไว้นะครับ ผมไม่ให้น้ำไหลแล้วก็ เวลาจะทำความสะอาดบ่อกบนะครับ ผมแล้วก็ต่อออกมาอย่างนี้นะครับ ผม ใช้ท่อต่อออกมาอย่างนี้เพื่อปล่อยลงบ่อปลาดุกนะครับ ผม ก็ปลาดุกก็จะได้กิน ขี้กบนะครับ ผมแล้วก็อาหารเศษเหลือของกบด้วยนะครับ ผมนู่นปลาดุกนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับผม พันกบครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ พี่เขาใจดีนะครับ ผมปกติเขาขายตัวละ3 บาทนะครับเขาให้ตัวละ2 บาทนะครับ นี่นะครับผมเราก็ได้ปล่อยกบลงไปแล้วนะครับ นี่ครับประมาณ50 กว่าตัวนะครับผม พี่เขาเอาไซส์3 บาทให้นะครับผมดูตัวใหญ่ครับ แล้วก็จะเอาให้มัน ไว้พัก นะครับผมข้างบนแบบนี้นะครับผมไม่ได้เอา ต้นก้านมะพร้าวใส่นะครับอันนี้ <laughs> เพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้ต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยนะครับผม ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาอะไรใส่เยอะเพราะว่า อยู่แบบนี้กบก็อยู่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับ พี่เขาบอกว่าเลี้ยงประมาณ ต้อง3 เดือนนะครับผมถึงจะตัวใหญ่นะครับผมด้วยอาหารปลาดุกหรืออาหารกบก็ได้ครับ แต่นี่ผมใช้เป็นอาหารปลาดุกครับเพราะว่าเลี้ยงปลาดุกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม ถ้าใครอยากจะเลี้ยงนะครับผมหาอุปกรณ์ที่ไม่ใช้งานแล้วอยู่ในบ้านก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินซื้ออีกนะครับ ดูอุปกรณ์ที่ไม่ใช้แล้วนะครับผมนำกลับมาใช้มาเลี้ยง กบหรือเลี้ยงปลาได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปต่อไปนะครับผมว่าเกษตรพาเพลินจะ พาทำอะไรมั่งนะครับผมสวัสดีครับ